สร้างอวตาร Facebook ไม่ถึง 3 นาทีก็เรียบร้อย
สวัสดีครับ ผมวุฒิวีรวุฒิหานสมบัตินะครับจาก HOUSE STUDIO นะครับผมเป็นนักเขียนเป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำงานทางด้านโซเชียลมีเดียและรายการทีวีนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำตัวอวตารของเราใน Facebook นะครับ ตอนแรกให้เข้ามาที่หน้า Facebook ของตัวเองในแอปในมือถือแล้วนะครับ เรามาที่ตรง3ขีดมุมขวาล่างนี้ แตะเข้ามานะครับก็ เราเลือกที่ See More นี้นะครับ เราเลือกที่เมนู Avatar นี่ คลิกแตะ Next ครับ แล้วก็เลือกสีผิวของเรา ผมเลือกประมาณ นี้ แตะ Next แล้วก็ เลือก Hair นะครับเลือกผม ว่าจะประมาณไหน
ใครอยากดูรูปตัวเองเปรียบเทียบตอนทำไปด้วยก็แตะตรงมุมขวาบนนี้นะครับที่เป็นรูปกระจกนี้ ก็จะเห็นหน้าเราแล้วเราก็เอามาเปรียบเทียบแล้วก็ลองดูว่าหน้าไหนที่โครงหน้าแบบไหนที่เหมาะกับเรานะครับ
แตะตรง Color เพื่อจะเปลี่ยน รูปแบบสีผมนะครับ ผมเป็นผมดำ โครงหน้านะครับ Face Shape นี่นะครับโครงหน้า มีการเลือกไฝได้ด้วยนะครับมีไฝด้วย มีร่องรอยริ้วรอยด้วย อันนี้ก็เป็น รูปแบบทรงดวงตานะครับ ผมน่าจะประมาณนี้ มีปรับขนตาได้ด้วย ผมเลือกใส่แว่นด้วยดีกว่า ทรงแว่น ประมาณนี้ เลือกรูปแบบจมูก nose นะครับ เลือกรูปปากได้ด้วย จริงๆถ้าจะให้เหมือนนี้ก็มันก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำแบบเร็วๆไปก่อน เลือกหนวดได้ด้วย ใส่แบบมีหนวดนิดหน่อย แล้วก็ body shape เลือกทรง รูปแบบหุ่นได้ด้วย เสื้อผ้าด้วยนะครับ outfit นี่
เอาละครับมาปรับแต่งส่วนต่างๆจนเป็นที่พอใจแล้วหลังจากนั้นก็คลิก Done นะครับ DONE ตรงนี้ก็คุณก็จะมีสติกเกอร์มีอวตารตัวเองไปใช้แล้วละครับ